หนูไอ้ตัวไหนมาลีเมื่อกี้ไม่ใช่นี่
ไม่ใช่มาลีไม่มา
มาลีมามา
นี่นี่นี่ นี่มา
ไม่ใช่ไหม
ใช่ ตัวที่ขึ้นไปองค์พระกับเรา
เอาเหรอ อ่ะ
ไป
เนี่ยประตูนี้เปิดได้
ประตูนี้เปิดได้นะครับ
อ่า
มาลี
อ้วนสัมผัสอะไรได้ไหม ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดร้างนะครับกุฏิร้างนะครับ กุฏิร้างที่มีอายุ ไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีนะครับอาจารย์ที่นี่อายุกี่ปีละ อ้วนมึงเปิดเข้าไปอย่างนั้นเหรอมึงไม่กลัวอะไรพูดออกมาเหรอวะ
ต้องยกนิดนึง อ่าเปิดหน่อย
อืม น้ำอะไรวะ น้ำอะไรหยดใส่ตัววะ อ้วนมึงไม่ขนลุกเหรอ
อยู่ เป็นชั้นไม้ เป็นไม้แบบไม้เก่ามาก ถ้ามานอนที่นี่นอนได้คนเดียว
กล้ากล้ามาไหม
ที่
อุ้ย อุ้ย เปิดตู้ให้หน่อยดิอ้วน ค่อยๆนะค่อยๆเปิดนะ
ระวังนะไม้ตรงนี้ยวบนะ
ค่อยๆเปิด
มีพวกหอยทากนะครับเต็มเลย
มีเลขไหมมีเลขไหม
กำลังดูอยู่คืออะไร อ๋อเป็นทางเดินของหอยทาก
นั่นแหละมีเลขไหม
เป็นทากหอยทาก เป็นตุ๊กแก
ฮะตุ๊กแกเหรอ
เป็นตุ๊กแก
ฮะ อะไร
เออเอ๊ะเอ๊ะเมื่อกี้ได้ยินไหมครับ
เสียงประตูดิ เนี่ย
อ๋อเสียงประตู
โอ้
นึกว่าเสียงตุ๊กแก
ปิดปิดเลยอันนี้ไหไหอะไรไม่รู้ โอเคครับ อันนี้เอาไว้อะไรเอาไว้
ตรงนั้นมีห้อง
เอาไว้แอบส่องดู
ห้องนึง
อีกห้องหนึ่งเหรอ
น่าจะมีอีกห้องหนึ่ง
เฮ้ยมี
อันนี้คือหน้าต่าง
มีห้องปิดตายอีกห้องหนึ่งครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง เฮ้ยอีกอีกห้องหนึ่งอ่ะ
ใช่มีอีกห้องหนึ่ง
เฮ้ยกูกูไม่เข้าไปหรอกไปดีกว่า ไปมารีออกไป มาตากล้องมา ขอบคุณครับไปแล้วนะครับ อีกห้องหนึ่งก็คืออีกฝั่งโน้น แต่พระอาจารย์บอกว่าฝั่งนี้ไม่ได้เปิดเลยใช่ไหม
ก็เปิดได้เปิดได้
อ่ะเข้าไปอ้วน อันนี้เขาเพิ่งมาใช้นี่ใช่ไหม เพราะเป็นผ้าห่มรุ่นใหม่นี่ใช่ไหม เพราะผ้าเช็ดตัวรุ่นใหม่
น่าจะเป็นของอ่านักเรียนที่มาปฏิบัติธรรม ขอล็อกไว้
ไม่ล็อกไม่ล็อก
ไม่ล็อกนะ
ค่อยๆนะอืม เอาดีๆนะ เดี๋ยวนะครับพี่น้อง
นี่เทียน เทียนพรรษา
มาเข้ามาครับเข้ามาครับพี่น้อง หมามันเคยกลัวอะไรไหมวะ ฮะอ้วน
หมาไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
มันโอ้โหมันมาหมดละคนมามันก็มา
นี่เป็นแบบเป็นกุฏิของแม่ชีเก่า
กุฏิร้างเหรอ
กุฏิละของแม่ชี
อืม
เนี่ย
เฮ้ย
ก่อนเข้าต้องอนุญาต
ใครอนุญาตอ่ะ
ก่อนเข้าต้องอนุญาต
ต้องได้รับอนุญาตสิ
ใช่ก่อนเข้าต้องอนุญาต
แล้วเองอนุญาตหรือยัง
น่าจะยัง
<laughs>
เราเข้ามาเลยเราดูพ่อต่อเอาผักดีนะครับ
ถือวิสาสะเหรอเองอ่ะ
หลวงพ่อพ่อรอห้านะครับมีเบอร์โทรด้วย
โอ้โหเก้า
แต่พ่อรอเก้านะมีเบอร์โทรด้วย
ลองโทรที่เบอร์นี้
ถ้าติดทำไงอ่ะ
โอ้โหโคตรหลอนอ่ะ ไปดีกว่า ขออนุญาตนะครับ เมื่อมือนี่บ่ยันผีดอกเดิง
ไปกุฏิอื่นนี่แหละ
ไป ที่นี่คือกุฏิร้างนะครับเป็นกุฏิไม้เก่าไม่ต่ำกว่ากี่ปีมาลี ที่เนี่ยนะ หืม
ก็เจ็ดสิบปีได้
<laughs>
เบาหน่อยเบาหน่อย
ไปนำไปนำไปนำไปเลย โอ้ปิดให้เขาด้วยดีมาก เอกจะไปล็อกให้เขานะ เอาล็อกแล้วเขาเปิดไม่ได้นะ ของไว้ห้องของไว้หูเดียวก็ได้ เออเพราะว่าแค่นั้นก็ไม่มีใครเปิดได้แล้วไปต่อกันเลยครับผม
กุฏิอื่น
เดี๋ยวเราจะมาจบคลิปที่กุฏิสุดท้ายแล้วกันเนาะไป
แล้ว
โอ้
นี่กุฏิ มีสองชั้นด้วย
ให้มาอยู่คนเดียวยังไงก็ไม่มา
นี่กุฏิ น่าจะขึ้นตรงนี้
มันลุกตลอดเวลาเลย
บันไดทางขึ้น
ฮะ ไปครับ ขออนุญาตครับ
เคาะประตูด้วยนะเข้าอ่ะต้องขออนุญาตเคาะประตูก่อน ไปถุน เคาะประตูก่อนนะขอเข้าเข้าบ้าน
อ้วนเข้ามาก่อน
มีใครอยู่ไหมครับ
ขออนุญาตครับข้าจะมีใครอยู่แล้วมึงก็พูดไปเรื่อย
ตรงนี้เป็นที่อาบน้ำ
ขออนุญาตครับ
เป็นที่อาบน้ำรวม มีรองเท้า ขอก่อนขึ้น
สระว่ายน้ำ
เป็นอ่างน้ำที่อาบน้ำรวม ก็คือห้องน้ำเราไปดูห้องนี้ก่อนไหม
ไปดูห้องแรกก่อน ขออนุญาตครับ
เราน่าจะปลูก ไม้ปลูกแล้วนะ
ฮะ
ไม้ปลูก
จริงเหรอ
ใช่ปลูกแล้ว มีพระพุทธรูปตรงนี้ พระอะไร
เขาไลฟ์สดเขาไลฟ์ยังไงวะ ข้างในมีพระพุทธรูปเหรอ
เนี่ย นะ มีพระ
โอ้มีพระพุทธรูป
มันยุบยุบเลยนะเดี๋ยวระวังระวังนี่พระอันนี้พระหมดแตกแล้ว
โอ้ หลวงปู่อะไรอ่ะ หลวงปู่อะไรอ่ะ
อ่านไม่ออกแล้ว
อืม โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้ my god
ไลฟ์สดดิ TikTok
เหรอ
ไลฟ์สดไปเลยบ้านร้าน
อืม
ก่อนก็ถ่ายวิดีโอไปพี่
เออ
สดไป
ต่อเนื่องเลย แต่กล้องต่อเนื่องเลยไม่ต้องซีเรียส แต่ว่าปุ่มไลฟ์สดมันอยู่ตรงไหนวะ ไลฟ์สด
อันนี้ทำไมถึงไม่มีใครมาอยู่
ที่ไหน
ก็ไม่มีแม่ชีมาบวช
ที่มันกลับกล้องตรงไหนวะ
อ๋อก็เลยปล่อยร้างไป
ก็ปล่อยปล่อยร้าง ตอนแรกก็เป็นที่อยู่ของคนงานคนงาน
อ้วนอ้วนมาดูหน่อยดิมันกลับกล้องตรงไหน
คนงานก่อสร้าง คนงานที่ก่อสร้างพระบนยอดเขาเอามาพักที่นี่
เอากล้องหน้ามันอยู่ตรงไหน มันต้องปรับกล้องหน้าได้นะ
งาน
เป็นเป็นช่าง
ก็ ก็เลยปล่อยไว้อย่างนี้เลย
อ่าก็เลยปล่อย
ก็พระก็ไม่มีมาอยู่
ไม่มี
เออนี่ไง ไปเลย
อันนี้ช่างก็จะ
เราดูห้องนี้ต่อนะครับ
มาหล่อพระทำพระเป็นรูปปั้น
ดูห้องอะไรนะ
กันในนี้ คือ
แล้วก็ไม่ได้ทำแล้ว
หมดตังค์หมดตังค์จ้างก็เลยต้องหยุดก่อน
หมดใจใช่ไหมครับ
หมดหมดปัจจัยช่างก็เลยไปหางานที่อื่นทำก่อน มีตังค์ก็ทำต่อ
เนี่ย
อืม
โอ้ข้างในนี้พระพุทธรูปเต็มเลยอ่ะ
น่าจะเป็น
เดินไประวังระวังร่วง
ขออนุญาตดูนะครับ ไม่มีชื่อ
ทำไมเป็นรูปเหมือนพระเกจิทั้งนั้นอ่ะ ทำไมไม่มีพระที่เป็นพระพุทธเจ้าอ่ะ อาจารย์นี่คือรูปเหมือนของพระพุทธรูปเอ่อของพระพระสงฆ์องค์ไหนครับ
ก็เป็นเจ้าวาดองค์กร
เพราะว่าเราก่อน
เจ้าวาดองค์กรพระครู ประยุทธ์ หลวงปู่ประยุทธ์องค์สีทองหลวงปู่ประยุทธ์
หลวงปู่ประยุทธ์เหรอ
แล้วก็เจ้าวาดวัดเอธรรมวงศ์ องค์ที่ทำมือมือลงข้างล่าง เจ้าวาดธรรมวงศ์ แล้วก็ คือช่างมาปั้นมาหล่อกันที่นี่
อ๋อช่างมาหล่อที่นี่ใช่ไหมครับ
ช่างมาหล่อที่นี่คือที่ที่ที่อยู่เนี่ยเป็นที่อยู่ของคนงาน ที่อยู่ของคนงาน
อืม อ๋อ
คนงานก่อสร้างบนยอดเขานำมาพักกันที่นี่ อันนี้มันผุลิงเข้ามาเล่นหลังคารู
ไปห้องนึงนะครับ
ที่นี่มีอายุประมาณกี่ปี
น่าจะสร้างประมาณยุคประมาณสองพันห้าร้อยอ่ะ
สองพันห้าร้อยก็มีอายุประมาณหกสิบกว่าปีนะครับ
อ่า
หกสิบแปดปีครับ
เพราะ ช่วงช่วงสองพันห้าร้อยจะ
นี่คือห้องน้ำนะครับ
ห้องอาบน้ำ อาบน้ำรวม มาทำกันภายหลัง
ที่นี่ยังไม่มีใครกล้าขึ้นมาเลยนะครับ
เมื่อ
กี่ปีมาแล้วเนี่ยที่ที่ไม่มีใครเข้ามาครับเนี่ย ก็
น่าจะสิบปีได้แล้วมั้งเนี่ย
สิบกว่าปีมาแล้วนะไม่มีใครกล้าเข้ามา
ประยุกต์ตั้งแต่ปีห้าศูนย์ ห้าศูนย์ถึงหกศูนย์เนี่ยจะ เป็นที่อยู่ของเด็กนักเรียน
ครับ
เด็กนักเรียนมาเข้าค่ายอบรมมาค้างคืนมาปฏิบัติธรรม
ปีห้าศูนย์เนี่ยเป็นที่เข้าค่ายของนักปฏิบัติธรรม
โซน นักปฏิบัติธรรมเป็นนักเรียนประตูเลื่อน
อืม อืม
เป็นประตูเลื่อน
อ๋อ สำรวจห้องนี้นะครับ โอ้ห้องยาวๆเลย อาจจะได้แค่นี้นะครับ
เองเองได้รับไหมว่าว่ามีลมเข้ามามีความรู้สึกไหม
อ่าตอนนี้มีลมเย็นเข้ามา
แต่ว่ามีลมเย็นเข้ามาก็จริงแต่ห้องนี้มัน ห้องนี้เป็นห้องปิดไม่ใช่เหรอ
ห้องนี้จะเป็นเหมือนห้องโถงแล้วก็มีห้องแยก แยกกันไปซ้ายขวาแล้วก็ห้องนี้ เหมือนตรงนี้เป็นโถงกลาง
สิบหก
แล้วก็มีฝั่งนู้นอีก
สิบหกปีแล้วใช่ไหมไม่ไม่มีใครมาอยู่เนี่ย
ประมาณสิบปี
สิบปี
สิบปี
นี่นะครับห้องหนึ่งหญิง
เด็กนักเรียนผู้หญิงจะมานอนกันในนี้
อ๋อ
นักเรียนผู้หญิงมานอน
คืออบรมทีก็ประมาณสามร้อยคนนะแล้วก็มาข้าง
ห้องนี้เข้าไปได้ไหม
ได้เข้าไป
เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
ก็ หยุดยาวตั้งแต่หยุด
ยาว
ขออนุญาตนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นห้องโถงกว้างๆ ก็เป็นจุดที่เฮี้ยนมากไม่มีใครกล้าเข้ามา
ก็มีห้องโน้นนะที่
ก็เลยเข้ามาดูกันหน่อยว่าจะมีอะไรให้เรา
ที่นั่น อ่ามีห้องเล็ก
ได้ พบเห็นกันบ้างนะครับ
แล้วจะมีห้องตรงนี้นะครับห้องเล็ก มาดูกันนะ
แล้วก็เมื่อก่อน
อาคารนี้มีอายุหกสิบกว่าปี
เมื่อก่อนโซนนี้ก็จะเป็นหอสวดมนต์ ตรงเนี้ยเป็นเป็นหอสวดมนต์
โอ้
อ้วนทำไมเองกล้าเข้าไปวะ
นี่มี คุณแม่ทีคุณแม่นะ เป็นรูปของคุณแม่นะครับ
คุณแม่ชิด
ขออนุญาตเข้านะครับ เป็นรูปแบบสมัยเก่ามาเลย นี่น่าจะเป็น ตอนพระอาจารย์รับพันยศหรือเปล่า เหมือน
อะไรอ้วน พระเหรอ
นี่ก็คือเรือ เป็นในนี่ของวัดนี้ ชื่อของวัดนี้ ตั้งแต่สมัยไหนเนี่ย ลำดับข้าว
สัมผัสอะไรได้บ้างไหม
ไม่ได้เลยตอนนี้ปกติ
แล้วพี่เห็นรูปของคนเก่าๆอยู่นะ
นะครับ
คือแสดงว่าที่เนี่ยเคยเป็นสถานปฏิบัติธรรมที่ใหญ่มากๆเลยดูสิดูดูการถ่ายภาพหมู่ดิ
ตั้งแต่เป็นภาพประสงค์ศิลป์นะครับ
แม่ชีอ่ะ
เนี่ย
ฮะ
ประสงค์ศิลป์คือภาพถ่ายคือบริษัทถ่ายภาพเก่ามาก
ประสงค์ศิลป์นี่คืออะไร
เป็นเป็นแบบอ่า ร้านถ่ายภาพประสงค์ศิลป์อะไรเงี้ยครับ
เหรอ
ใช่
อ๋อเหรอ
ใช่ครับสมัยสมัยก่อน ถ้าเป็นแบบว่า สมัยใหม่ก็จะเป็นร้านแสงศิลป์ร้านโฟโต้ช็อปอะไรเงี้ยแต่แต่ก่อนจะเป็นประสงค์ศิลป์ สมัยรูปขาวดำที่เรายังไม่เกิด
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
แล้วของเขาอยู่กรุงเทพเหรอ หรือหรือว่าเป็นเป็นคล้ายๆกับแฟรนไชส์หรือว่ายังไง
นี้ไม่ทราบไม่ทราบครับ ศูนย์เจ็ด ไม่ถ่ายตั้งแต่ปีศูนย์เจ็ดนะครับ
ปีสองห้าศูนย์เจ็ดเลยเหรอ
ใช่
ตอน
ยี่สิบสองตุลาศูนย์เจ็ด
ตอนนี้ผ่านมากี่ปีละ ห้าสิบปี
อ๋อรูปผสม ก็คือรูปอ่า บวชชี อันนี้ตอนปีบวชชีเป็นอุปสมบทหมู่ ของแม่ชี
ที่นี่คือสำนักปฏิบัติธรรมร้างนะครับ เอ็งได้ยินเอ็งได้ยินเสียงอะไรไหม
ได้ยิน ได้ยินว่าอะไรสั่น
ใช่ อยู่บนหลังคาใช่ไหม
ใช่ โอ้นี่พี่ แม่อายุสองสี่เกิดพศสองสี่หกสองนะครับ
หกสองเหรอ
ใช่ครับ
มมรณะไปปีสี่ศูนย์นี่
ใช่ครับ
ไปเหอะเมื่อกี้ได้ยินเสียงตีหลังคาอะไรไม่รู้อะ
ไม่เป็นไร เราต้อง สัมผัสไปเรื่อย
อาจารย์ได้ยินเสียงไหมครับเมื่อกี้
ลิงขย่ม
ข้างบน เหมือนได้ยินเสียงใครตีหลังคา
เออ
ตอนนี้ผมก็ได้ยินอยู่นะ ขออนุญาตนะครับเมื่อกี้ ได้ยินเสียง ถ้าเรามารบกวนก็ เดี๋ยวจะออกไปแล้วนะครับ
ห้องนี้จะเข้าได้ไหมครับอาจารย์
อ๋อได้ได้
ขออนุญาตนะครับอันนี้น่าจะเป็นง่าย
ลองสุ่มดูสักห้องสิ
จะจะมัด จะมัดลวดไว้
อ้วนมึงโอ้ทักทายขอขออนุญาตเขาก่อน
อ๋อจะแยกของห้องแต่ละห้องเลย ในห้องโล่งนะ จะแยกแต่ละห้องเลย
ไม่มีของเลย
ไม่มีของ เป็นห้องโล่งๆนะครับ
อืม ไปเถอะ
คือจะจัดเป็นเรือนนอนนะ ให้เด็กเด็กมานอนเป็น
เสียงที่เราได้ยินน่ะบนหลังคาเหรอครับเมื่อกี้
ใช่บนหลังคา
บนหลังคานะ จะเป็นไปได้ไหมครับว่าลิง เวลานี้ลิงเขานอนใช่ไหมครับ เราน่าจะจบจุดนี้ก่อนนะ คือเมื่อไลฟ์สดไม่ได้ให้รายละเอียดเพื่อนเลยเนาะให้เพื่อนได้ดูบรรยากาศความวังเวงนะครับที่นี่คือสถานปฏิบัติธรรมร้างที่ไม่มีใครเข้ามาสิบกว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในป่าด้วยเราเดินเข้ามาดูว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของวัดนะครับเราได้ขออนุญาตพระอาจารย์แล้วพระอาจารย์ท่านก็เลยนำเข้ามา พระอาจารย์บอกว่าอาคารเนี่ยมีอายุตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ปัจจุบันนี้ของ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ หกสิบแปด ปีแล้ว ส่วนใหญ่เป็นที่พัก ของแม่ชีใช่ไหมครับ
ใช่
ส่วนใหญ่เป็นที่พักของแม่ชีนะครับ ก็อันนี้คือเพื่อนๆของเรานะครับที่สามารถ สัมผัสบางอย่างได้นะครับก็เลยพามาเที่ยวด้วยนะครับ ตอนนี้เราเจอสิ่งที่มันชำรุดอยู่อ้วนอย่าไปเดี๋ยวพังสูงสูงมากอ้วน ทำไมมีห้องใต้ดินนะอาจารย์
ว่า
ลองดูภาพเห็น
ไม่ต้องไปหรอก พี่ว่าเดี๋ยวมันตกขึ้นมามันเจ็บ มันอันตราย ฮะเป็นไงบ้าง
เป็นประตูดีดกลับ
งั้นปิดปิดให้เขาเหอะพี่ว่า น่าจะโอเคแล้วล่ะ แล้วก็ยังถ่ายอยู่ไหม อันนี้คือมาถ่ายทำ YouTube เนาะแล้วก็ให้ จับมือถือไลฟ์สดนิดหน่อยนะครับนี่เป็นห้องน้ำนะครับก็มีความ ใหม่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดข้างนอกกันเนาะ โอเค ค่ะเห็นไหม
อ๋อพระอาจารย์ปิดพระอาจารย์ปิดประตูเลย ตกใจ
เสียงเสียงเมื่อกี้เสียงเสียงเหมือนประตูเลื่อนเลยพระอาจารย์เลื่อนประตูใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อืม อะไรก็เป็นอันนี้หมดนะ
แต่นี้คือ
ตรงนี้คืออะไรครับ
แทงน้ำ
แทงน้ำเหรอ
ถังน้ำ
แสดงว่าใต้นี้เอาไว้เก็บน้ำใช่ไหม
ใช่เก็บน้ำฝน
อ๋อที่ลงชั้นล่าง
ข้างล่างนี่มายกพื้นกันทีหลังเมื่อปี เมื่อปีประมาณปีห้าเจ็ด
อืม
สิบ สิบปีที่แล้ว
ไปไหมแย่
เข้าไปหน่อยก็ได้
ก็ คือเจ้าวาดองค์ปัจจุบันก็เอาเอาเป็นที่เก็บโฟม มีโครงการว่าจะทำโดมโน้นให้เป็นถ้ำ ก็เลยรับบริจาคโฟม
โอ้โหผมเพียบเลย
เป็นโฟมที่ญาติโยมเขาถวาย
โฟมแบบนี้ไม่อันตรายเหรอครับเวลาถ้าเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาจะเป็นยังไงครับ ก็จะเป็นเชื้อเพลิงได้เลย
อืม
ถูกต้องไหม
ก็คือจะเอามาเป็น เป็นโครงเป็นโครงแล้วก็ป้ายปูนทับ
อ๋อทำโครง
คือจะเอาโฟมเนี่ยมาเป็นโครงขององค์พระพุทธรูปเหรอครับ
ไม่ใช่เป็นถ้ำ
เป็นถ้ำ
อ๋อเป็น เอาโฟมเนี่ยมามาเป็นแบบเป็นถ้ำใช่ไหมแล้วก็เอาปูน
ถ้ำ
แล้วปูนโบกอีกทีหนึ่งเพื่อ
อืมอืม
ทับ
ทำถ้ำ
อืม
ดื้อซะแล้ว
มันเสียงอะไรนะ
เสียงหมา
อืม
โอ้โหเลย พัดลมคงไม่ติดเองไหม
อะ
พัดลมคงไม่มีแบบติดเองหรอก นะครับไปต่อไม่ได้แล้ว
เอาอะไรมันคาบอะไรอยู่เนี่ยนั่นแหละ
งั้นหลอดได้
มันคาบอะไรของมันเนี่ยนั่นน่ะไปแล้วเนอะได้ของแล้วเนี่ย หึ โอเค จุดนี้อันตรายมากถ้ามันมีเพลิงไหม้อ่ะมันจะเป็นเชื้อเพลิงได้อย่างดีเลยนะ อาจารย์แล้วเขาเขาเลิกทำใช้ใช้ประโยชน์กับโฟมพวกนี้แล้วใช่ไหม
ยังใช้อยู่
ก็ ยังไม่มีทุนทำ
อืม โอกาสคราวหน้าจะพาเพื่อนๆมาไลฟ์สดนะครับ
อืม
ว่าวัดเนี่ยมีสถานที่ที่น่าสนใจเยอะเลยนะ
อันนี้ก็เป็นโซนห้องน้ำ
โอเคจริงๆอ่ะคนที่เข้ามาดูอ่ะอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะอันนี้คืออะไรนะครับ คือผมมาสำรวจ สถานปฏิบัติธรรมร้างที่ กว่าสิบหกปีแล้วนะครับไม่มีใครเข้ามาสำรวจ
ไม่ใช่สิบปี
สิบปีนะครับ
สิบปีได้
สิบปีได้ข้างบนเนี่ยจะเป็นที่พัก แล้วก็
เพราะยุคห้าห้าศูนย์ถึงหกศูนย์นี่จะเป็นเป็นเด็กนักเรียนมาเข้าค่าย
อืม
เข้าค่ายอบรมมา
เมื่อก่อนก็คึกคักสิใช่ไหม
มาที่คึกคักเด็กเยอะ
แล้วไม่ได้กลายเป็นสถานปฏิบัติธรรมเพราะว่าอะไรครับ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่า
พระอาจารย์ท่านมรณะไป
เจ้าวาดองค์เก่า
ครับ
เจ้าวาดองค์เก่าพอเปลี่ยนเจ้าวาดใหม่ก็จะมีการ เจริญเจริญมั่งเสื่อมมั่งไปเป็น
วิปัสสนา โอ้ครับมันก็จะเป็น
แล้วแล้วแต่ยุคยุคของเจ้าอาวาส
ทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่เที่ยงแน่นอนนะครับ พักที่อยู่อาศัยของแม่ชีผ่านมาหลายปีแล้วนะครับ
มา
ก็ไม่มีคนเข้ามาอยู่อาศัยแล้วล่ะ แล้วก็
มาออกมา
เขาบอกว่าหลอนก็เลยพาเพื่อนมาดูหน่อยว่า มีอะไรบ้างให้เราได้เห็นบ้างทุกอย่างก็ เป็นสภาพโครงสร้างที่ร้างไปหมดแล้วนะครับ ไม่มี สิ่งของละ สิ่งของที่ใช้ประโยชน์นะถูกเก็บไว้หมดละเหลือแต่เพียงแต่ห้องว่างเปล่า แล้วก็ อะไรบางอย่างที่จุดที่เราขึ้นไปห้องเนี้ย ห้องเนี้ย เราได้ยินเสียงเคาะหลังคานะครับ พุ่ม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 นะครับเป็นเสียง ที่มาจากข้างบนนะครับเหมือนกับไล่เราว่า เออ เราเราพบเจอโดรนโดรนปริศนาน้องเราเจอโดรนโดรนปริศนา เห็นไหม ตากล้องเองเองเจอไหมเนี่ย ไปแล้ว คิดว่าไม่ใช่โดรน
เครื่องบิน
น่าจะเป็นเครื่องบินพาณิชย์ แต่ว่าด้วยความที่มันแบบ มันมืดมันเลยทำให้เราเห็นชัดว่านึกว่ามันจะบินอยู่เหนือ น่านฟ้าของเราไง ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะเดี๋ยวผมก็ จะ มาไลฟ์สดในอนาคตว่าวัดแห่งนี้มีอะไรบ้างผมมาสำรวจตอนกลางคืนก่อน ซึ่งน่าน่าสนใจมาก